โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกม All Star Tower Defense นะ ซึ่งผมไม่เคยบอกดูนะว่าผมเล่นเกมนี้ด้วยนะครับ ก็คือผมเลิกเล่นไปสักพักแล้ว แล้วก็กลับมาเล่นนะครับ เพราะว่ามีตัวกับอัปเดตเข้ามานะครับ ผมก็เลยมาเล่นนะ รู้สึกอยากจะกลับมาเล่นนะ ตอนลง story ก็ไม่ได้ไต่ครับ วันนี้ครับ เราจะมารีวิว G n o นะครับ ร่าง 6 ดาวนะ ซึ่งมันเป็นตัวแรกที่ผมลงคลิปเลยนะครับ เพราะว่าตัวนี้ผมค่อนข้างชอบมันนะครับ G n o ร่าง 6 ดาว เป็นตัวที่แต่ก่อน 5 ดาวโหดมากนะครับ ถ้าใครเคยเล่นสมัยแต่ก่อนนะ 5 ดาวจะเป็นตัวที่เขาหยิบจับกันมาเยอะที่สุดแล้วนะครับ ซึ่ง 6 ดาวมันก็มาสักทีนะครับ แต่ว่าผมดูแล้วมันเหมือนจะไม่ค่อยโหดเท่าไหร่นะ ก็คือมีตัวที่โหดกว่านะครับ แต่ว่าเขาทำมาแบบสำหรับผู้เล่นมือใหม่ทั้งหลายที่มีนะครับ เอามา evo ให้โหด ซึ่งผมจะรีวิวเป็นเลเวล1นะครับ นี่ครับ ทุกคนดู เป็นเลเวล1ครับ ซึ่งผมไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับ orb ไม่รู้ว่าแน่ใจว่ามีหรือเปล่านะครับ ซึ่งผมจะไม่ใส่ orb นั่นเอง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลยครับ ซึ่งผมจะรีวิวในโหมดเป็นโหมดฝึกซ้อมนะครับ เดี๋ยวเราไปรีวิวกันเลย โอเคครับ เราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะปรับเลือดให้มันเท่านี้นะครับ แล้วก็ปล่อยเป็นตัวหนึ่งนะ speed ไม่มีนะครับ ซึ่ง Genos นะครับ นี่ ผมจะเปิดเอฟเฟกนะครับ ให้เป็น High นะไม่รูปนะครับผม โอเค ผมจะปล่อยมานะครับ ผมไม่รู้ว่าแอนิเมชันการตีมันเป็นยังไง แต่มันตีติดไฟนะครับ นี่ตีติดไฟนะครับ เริ่มแรกมาตีติดไฟนะ เอฟเฟกต์การตีของมันเหมือนจะเป็นเสียงนะ เป็นเสียงแบบเหมือนกดไอเนี่ยครับ กดเลเซอร์นะ ก็ตีติดไฟนะ ไม่รู้ว่าตีแอร์หรือเปล่านะ ไม่ผมว่าเท่ดีนะเนี่ย อ๋อ เหมือนเล็งเล็งนะ เล็งแล้วก็ยิงนะครับ ซึ่งระยะการตีก็อยู่ที่ประมาณ6เอ้ยไม่ใช่55ครับ แล้วก็วิการโจมตี 6 วิ damage 5,000นะครับ ไม่ได้แรงมากนะ ส่วนขั้นที่2ครับ จะเพิ่ม damage เป็น 25,000นะ ไม่มีนะครับ ขั้นที่3เป็นไฮบริดนะครับ ก็คือตีแอร์นั่นเอง เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ นี่ โอ้เดี๋ยว shit โคตรเท่แล้วเวลามันจบนะ มันจะมีเหมือนลูกสะเก็ดไฟนะครับ ตกลงมาตรงพื้นด้วยนี่ เป็นเหมือนสะเก็ดไฟไฟสายฟ้านะครับ ตีโอ้โหตี70นะครับ เอ๊ะไม่ใช่ตี70ดิ ระยะ70นะครับ แล้วก็ damage 57,000เดี๋ยวเราอัพขั้นต่อไปครับ ขั้นต่อไปตี90,000นะครับ ส่วนขั้นที่5ครับ ก็คือตี160,000นะ ขั้นที่6นะครับ จะรู้สึกว่าจะตีเป็นเปลี่ยนท่าใหม่นะ จะลดเป็นเพิ่มวิเป็น13วินะครับ แล้วก็ damage 600,000นะโหเป็นท่าในหนังเลยนี่ว่า ไอ้ท่าในการ์ตูน โอ้โห เชี่ยว้าวผมว่าตัวนี้ค่อนข้างเอฟเฟกต์เท่เลยทีเดียวมันเหมือนมีหินลอยๆขึ้นครบรอบนะครับแล้วก็ฉีดโอ้โห ตีไกลไปยันนี่เลยครับ โอ้โหแต่ว่าข้อเสียคือมันตี13วิธีนะครับแต่ว่าตี600,000นะ ขั้นต่อไปครับจะตีอยู่ที่3ล้านนะครับแล้วก็เพิ่มระยะเป็น120นะครับแต่ราคา1.7 ล้านนะ เนี่ยครับตี3ล้านนะครับแล้วก็วินาทีอยู่ที่13ระยะ120ครับถือว่าเก่งใช้ได้ครับเหมาะสำหรับเล่น Infinity นะครับโหมด Infinity แล้วก็ตีติดไฟด้วยครับถือว่าเป็นตัวที่ค่อนข้างโหดน่าดูเลยสำหรับผมวางได้ทั้งหมด2ตัวนะ เอ้ย3ตัว4ตัว4ตัวปะ วางได้4ตัวนะครับสำหรับตัว Genos นะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเจอกัน